สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ นางสาวภัคเทพิน กุมชาติ นักศึกษามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งศูนย์เจ็ดสามศูนย์สี่สามสองศูนย์สี่ห้า รายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาค้นคว้า อาจารย์ผู้สอนท่านดอกเตอร์ธีรพัฒน์ ถิ่นแสนดี หน่วยที่ หก ระบบการจัดเก็บทรัพยากรสารสนเทศ การจัดเก็บทรัพยากรสารสนเทศ หมายถึง การจัดหนังสือให้เป็นระบบโดยพิจารณาเนื้อหาสาระของหนังสือเป็นสำคัญ มีการกำหนดสัญลักษณ์แสดงเนื้อหาของหนังสือแต่ละประเภท สัญลักษณ์ที่กำหนดขึ้นนี้เป็นเครื่องหมายระบุตำแหน่งของหนังสือทุกเล่มในห้องสมุด ระบบการจัดหมู่หนังสือ ระบบการจัดหมวดหมู่สากลที่นิยมใช้ทั่วไปในห้องสมุดไทยและต่างประเทศมีสองระบบคือ หนึ่ง ระบบทศนิยมดิวอี้ Dewey Decimal Classification เรียกโดยย่อว่าระบบ ดี ซี นิยมใช้ในห้องสมุดขนาดเล็ก สอง ระบบหอสมุดและสภาอเมริกัน Library of Congress Classification เรียกโดยย่อว่าระบบ แอล ซี นิยมใช้กันในห้องสมุดขนาดใหญ่ วัตถุประสงค์ของการจัดเก็บทรัพยากรสารสนเทศเพื่ออำนวยความสะดวก และเพื่อประโยชน์แก่ผู้ใช้ห้องสมุดและบรรณารักษ์ในการค้นหาหนังสือและทรัพยากรสารสนเทศอื่น ๆ